เหยี่ยวเวหาคืนชีพ สหรัฐ งัดไม้ตาย เสนออัปเกรด F-16 ฝูงบินไทย ให้กลายเป็นปีศาจในร่างเดิม ลืมเรื่อง F-16 Block 70 ที่เราปฏิเสธไปก่อน เพราะข่าวใหญ่ล่าสุดคือ Project Viper Resurrection เมื่อสหรัฐไม่ยอมเสียไทยไปให้สวีเดนง่ายๆ ยื่นดีลลับช่วยไทยปลุกผี F-16 ฝูงเก่า ให้มีเขี้ยวเล็บระดับน้องๆ เครื่องบินยุคที่ 4.5 เนื้อหาข่าว เมื่อแพ้ศึก แต่ต้องชนะสงคราม รักษาอิทธิพล หลังจากที่กองทัพอากาศไทย RTAF ตัดสินใจเลือก JAS 39 Gripen EF เข้าประจำการแทน F-16 เก่าที่ปลดระวางทำให้ Lockheed Martin และรัฐบาลสหรัฐต้องเปลี่ยนเกมทันที ล่าสุดมีรายงานว่าโครงการปรับปรุงขีดความสามารถหรืออัปเกรดของฝูงบิน F-16 AB EMLU ที่เหลืออยู่ของไทยกำลังเดินหน้าด้วยความเร็วสูง โดยมีไฮไลท์สำคัญ 3 จุดที่ทำให้นักบินทั่วอาเซียนต้องหนาว 1. ดวงตาเทพเจ้า AESA Radar การเปลี่ยนเรดาร์จานหมุนรุ่นเก่า เป็นเรดาร์ AESA สเปคเดียวกับที่ใช้ใน F-16V ของไต้หวันและสหรัฐทำให้ F-16 ไทยมองเห็นศัตรูได้ไกลขึ้น ชัดขึ้น และจับเป้าหมายได้พร้อมกันนับ 10 เป้า 2. Link 16 เต็มระบบ สหรัฐยอมปลดล็อกระบบเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธี หรือ Data Link ให้ไทยสามารถนำ F-16 ไปบินคุยกับ Gripen และ T-50TH ได้แบบเรียลไทม์จากเดิมที่กักกักไว้ 3. อาวุธยาวกว่าเดิม มีการอนุมัติขายชุด kit สำหรับติดตั้งจรวดอากาศสู่อากาศระยะยาว และระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง หรือ JDAM ล็อตใหม่ บทวิเคราะห์ เจาะลึกสไตล์ Military Insider ทำไมข่าวนี้ถึงน่าสนใจ หากมองผิวเผิน นี่แค่การซ่อมเครื่องบินเก่า แต่ถ้ามองลึกลงไป นี่คือการเกมการเมืองระดับโลกครับ 1. สหรัฐกลัวตกขบวนในไทย การที่ไทยเลือกกริปเป้นคือสัญญาณตบหน้าเบาๆว่า ง้อฉันสิ สหรัฐจึงต้องรีบเสนอแพ็กเกจการอัปเกรด F-16 ฝูงเดิมที่ไทยมีอยู่จำนวนมาก กองบิน 1 และ 4 เพื่อให้แน่ใจว่าระบบโลจิสติก และการฝึกของไทยยังต้องพึ่งพาสหรัฐต่อไปอีก 20 ปี ไม่เช่นนั้นไทยอาจจะเทใจไปทางยุโรปหรือจีนจนหมด 2. กลยุทธ์ Mixed Fleet สุดโหดของไทย ลองจินตนาการภาพการรบทางอากาศในปี 2026 ถึง 2027 ของไทยนะครับ ตัวเปิดเกม Gripen EF ที่มีเทคโนโลยีใหม่สุด Stealth นิด ๆ บินนำเข้าไปสแกนพื้นที่ ตัวทำ damage F-16 EMLU ที่อัปเกรดแล้วบรรทุกอาวุธหนัก บินตามเข้าไปถล่มเป้าหมายตามพิกัดที่ Gripen ส่งมา ตัว support T-50TH ช่วยไล่ต้อนเครื่องบินข้าศึก นี่คือการผสมผสาน 3 ค่าย คือสวีเดน สหรัฐ และเกาหลี ที่ทำให้ข้าศึกจับทางได้ยากมาก และไทยเป็นประเทศเดียวในโลกที่ทำแบบนี้ได้เนียนขนาดนี้ 3. ฝีมือคนไทย Made in Thailand งานอัปเกรดครั้งนี้ไม่ได้ส่งเครื่องไปทำที่อเมริกา แต่ทำโดยบริษัทอุตสาหกรรมการอากาศไทย หรือ TAI ร่วมกับวิศวกรสหรัฐ นี่เป็นการดูดซับเทคโนโลยีครั้งใหญ่ ที่จะทำให้ไทยซ่อมและ modify เครื่องบินรบเองได้ในอนาคต สรุปความพีค F-16 ของไทยไม่ใช่เสือแก่ที่รอวันเข้าพิพิธภัณฑ์อีกต่อไป แต่กำลังจะถูกฉีดยาโด๊ปให้กลายเป็นไวเปอร์ หรืองูพิษที่พร้อมฉกศัตรูได้รุนแรงกว่าเดิม